สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกอนุชาบริสุทธิ์ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับแจ้งมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านพัก พื้นที่ตำบลควนพัง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงเดินทางไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชัยรัตน์บัวชุม ผู้กำกับการ พันตำรวจโทวินัยรัตนจิต และกำลังตำรวจชุดสืบสวน ตำรวจสายตรวจในพื้นที่ ร่วมกับแพทย์เวร โรงพยาบาลร่อนพิบูลย์ และเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจ ร่วมชันสูตรพลิกศพ ที่เกิดเหตุพบศพ นายปริญญาหรือจัน อายุ สิบเก้า ปี สภาพศพ มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน ไม่ทราบชนิด เข้าที่ศีรษะ นอนตายบนพื้นห้องนอน ส่วนผู้ก่อเหตุเบื้องต้น ตำรวจสอบสวน ทราบว่ามีสองคน คือนายณัฐพงษ์หรือกลาง อายุ ยี่สิบ ปีเศษ และนายสมยศหรือบิ๊ก อายุ ยี่สิบแปด ปี หลังจากก่อเหตุ ขี่รถจักรยานยนต์สีดำแดงหลบหนีไป จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่า ก่อนเกิดเหตุ นายปริญญาผู้ตาย กับนายนิติพัฒน์หรือคิม เพื่อน เดินทางไปงานแต่งงานในหมู่บ้าน ก่อนกลับบ้านเกิดเหตุได้ประมาณ ยี่สิบ นาที มีนายณัฐพงษ์มาเรียกนายนิติพัฒน์ให้เปิดประตูบ้าน ขณะนั้นนายนิติพัฒน์กำลังเข้าห้องน้ำจึงบอกให้นายณัฐพงษ์เปิดประตูบ้านเข้ามาเอง เมื่อนายณัฐพงษ์เปิดประตูบ้านแล้ว นายสมยศที่มาด้วยกัน ได้ถืออาวุธปืนสั้นไม่ทราบชนิด บุกเข้ามาในบ้าน แล้วยิงผู้ตายขณะนอนหลับบนพื้นห้องนอนสามนัด กระสุนจ่อศีรษะเสียชีวิตคาที่ในห้องนอน ต่อมามีนายสุทธิรักษ์พ่อของนายนิติพัฒน์ซึ่งอยู่อีกห้องออกมาต่อว่าและถ่ายภาพคนร้ายทั้งสองไว้ได้ ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบ แต่คาดว่าน่าจะมีเรื่องกันก่อนบุกมายิงที่บ้าน ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง และเร่งติดตามจับกุมคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป